สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิม senior sales ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก ครับ แล้ววันนี้ผมมีวีโก้สี่ประตูมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะราคาไม่แรงนะ ถืองบอยู่ประมาณทัก สองแสน ถึง สามแสน บาท อยากได้รถกระบะมือสอง สี่ประตูเกียร์ออโต้นะ วันนี้ผมมีตัววีโก้คันนี้ครับ Hilux Vigo สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี สี่ประตู เป็นตัวเตี้ย ปี ศูนย์เก้าจุดหนึ่งศูนย์ นะ รถบ้านใส่แคลรี่บอยลงล้อให้เสร็จสรรพเลยนะ แม็ก สิบแปด นิ้ว ดิสหน้าดัมหลังยางปี ยี่สิบสี่ ครบนะครับ ใครที่หารถแบบนี้ไว้ใช้งานนะครับ ดูคลิปนี้ได้เลยตลอด สิบ นาที เดี๋ยวผมพาชมนะครับ อันนี้รถเพิ่งเข้าร้านยังไม่ได้ชงยังไม่ได้ปรับสภาพนะ ส่วนเลขป้ายทะเบียนเราจะได้เลขป้ายนี้ไปเลย หนึ่งแปดเก้าสอง สนใจคันนี้ยกหูโทรหาผมได้เลยเบอร์ด้านล่างนะ ศูนย์เก้าแปด สี่สี่หก ห้าสองสองสอง ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หกหกเจ็ด ครับ ติดต่อกันเข้ามาด่วนนะครับ รถเรามีแค่คันเดียวสำหรับ Toyota Vigo นะครับ ใครที่ชอบ Vigo ก็โทรเข้ามาได้เลยตามเบอร์ที่ผมแจ้งไป สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ ผมบอกราคาเลยจบสดได้เลยมายกรถกลับบ้านได้เลยนะ รถอยู่เพชรยนต์สุวินทวงศ์ สี่สิบหก เท่านั้นเองนะครับ ใครอยู่กรุงเทพละแวกใกล้ๆ ก็มาดูรถได้ หรือถ้าใครอยู่ไกลอยากจะให้ส่งรถก็สามารถโทรจองออนไลน์ได้เลยนะครับ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะ เราซื้อขายกันง่ายๆนะครับอ่าเดี๋ยวเราคลิปนี้เรามาดูดีกว่านะครับว่าวีโก้แชมป์คันนี้สภาพแรกเข้าเป็นยังไงนะครับ มันสมบูรณ์มากน้อยขนาดไหน แต่บอกก่อนว่ารถคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคตามสภาพตัวรถ รถปี ศูนย์เก้า นะครับ เกือบเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับอ่าด้านหน้าของเขาครับไฟหน้าโคมเดิมแน่นอนนะ ติดหมองเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราขัดเพิ่มเติมให้เป็น multi reflector มีไฟตัดหมอกกันชนหน้านะครับ นี่มีรอยถลอกนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ชนนะ น่าจะเป็นแบบอารมณ์แบบสีถลอกแบบไปเบียดไปชนมานะครับ ฝากระโปรงก็จะมี hood ดักลมด้านหน้าดักอากาศนะครับ เพราะว่าคันนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ก็จะมี hood ดักอากาศบริเวณฝาเครื่องด้านบนนะครับ อันนี้อันนี้เป็นสไตล์ของเขาเลยสำหรับตัวอ่าโตโยต้าโฉมนี้นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ที่ด้านข้างนะครับ แล้วก็คำว่า Hilux สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี นะครับ ในยุคนั้นเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี นี่โหเป็นที่พูดถึงแบบอย่างแพร่หลายมากๆเลยนะครับ แล้วก็ได้ล้อแม็ก สิบแปด นิ้วยางปี ยี่สิบสี่ มาด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่ารถคันนี้ใส่หลังคาแคลรี่บอยมานะ ใส่แคลรี่บอยมาขนของได้มีแม็กไลเนอร์ให้นะครับ และสภาพตัวรถโดยรวมเนี่ยโอเคเลยเป็นตัว สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับ นี่ให้ดูก่อนรอบๆตัวรถนะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับสีบอลทองคันนี้นะ มันจะออกบอลเงินบอลทองก็ได้ แล้วแต่เราจะเรียกแล้วแหละแล้วแต่เราจะมอง แต่รถโดยรวมสภาพพร้อมใช้ เดี๋ยวปรับสภาพเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ เช็คสภาพทั้งหมดให้เลยโดยไทยพัฒน์ของเราเองนะครับ ยกหูโทรหาผมได้เลยครับ ก่อนรถติดจอง ศูนย์เก้าแปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หก หก เจ็ด ครับ น่าใช้งานมากๆสำหรับคันนี้นะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูล้อแม็กใกล้ๆกันหน่อย นะครับ นี่ดูล้อแม็ก ให้ดูเลย แม็กสิบแปด นิ้วนะ ยางปี ยี่สิบสี่ ใช้งานได้อยู่นะครับ ในส่วนของตัวยางนะครับ แล้วก็ด้านข้างฝั่งนี้ก็ลักยงลักยิ้มอะไรไม่มี นะครับ รายละเอียดโดยรวมคือเป็นรายละเอียดตัวรถเดิมๆของคันนี้ นะครับ ตัวแชสซีตัวรถต่างๆก็ไม่มีการตัดต่อหรือรอยผุอะไรพวกนี้นะ ไม่มีร่องรอยของการผุหรือไปจมน้ำไปชนหนักอะไรมานะครับ ตามสภาพครับ โดยรวมยังถือว่าโอเคอยู่นะ เห็นเม็ดอาร์คไหมครับ เห็นเม็ดอาร์คด้านในไหม ของเดิมนะ ตัวลูกกระบะท้ายนะครับ แล้วก็ หลังคาตัวรถเองก็ไม่มีแบบว่ารอยบุบรอยกระแทกอะไรมานะ สภาพไปตามนี้เลย นะ ในส่วนของตัวสภาพตัวรถนะครับ ในงบประมาณที่ สองแสนกว่าบาทนะครับ คุณจะได้รถที่เราปรับสภาพให้ เป็นรถพร้อมใช้ภาษีพรบดูแลให้นะครับ เอารถไปใช้งานอย่างเดียวนะครับ เราดูแลให้เลยนะ ใครสนใจก็โทรเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หก หก เจ็ด นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมเปิดด้านท้ายให้ดูนะครับ อันนี้ด้านท้ายไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายเป็นหลอดไส้ทั้งหมดเลย แล้วก็พวกโลโก้ตัวรุ่นนะครับ จะเป็นตัวตัวนูนหมดเลยนะ ไฟเบรกดวงสามนะครับ ไฮลักซ์รุ่น G อันนี้เป็นตัวรุ่น G นะครับ แล้วก็คำว่า Vigo นะครับ ให้ดูรายละเอียดสันตัวรถ ไม่มีบุบหนักๆหรือชนหนักๆมานะครับ ทีนี้เดี๋ยวเปิด ตัว แครี่บอย ให้ดูนะ กับเปิดฝาท้าย อ่ะอันนี้จะใส่ตัวกันกระแทกกระบะท้ายของ Toyota มาให้นะครับ มีทั้งที่ตัวกระบะแล้วก็ตัวฝาท้าย นะ สภาพโดยรวมโอเคสมบูรณ์นะครับ ในส่วนของตัวฝาท้ายก็จะเป็นตัว อ่าเขาเรียกว่าเป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรอะสลิงนะครับ ดึงเป็นขดแบบนี้นะ ไม่ได้เป็นตัวสายยูแบบพับนะ อันนี้จะเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็โครงสร้างตัวรถเดิม นะครับ โดยรวมโอเคนะ ตัวรถไม่มีร่องรอยแบบ ไปชนอะไรหนักๆเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราทำความสะอาดเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือสภาพรถแรกเข้าของเรานะ อ่า นะครับ ถ้าใครที่แบบว่าเห็นรถแนวนี้ก็จะนึกถึงแบบอย่างผมสมัยเด็กๆเนาะ จะเอาไปเอาไปโหลดนิดนึงนะ ที่บ้านเอาไปโหลดแล้วก็ใส่หลังคาแบบนี้นะครับ ไปทงไปเที่ยวนะ นึกถึงสมัยวัยเด็กเลยนะ พอเจอรถคันนี้นะครับ ยังไงก็ฝากไปด้วยนะสำหรับคันนี้นะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ วีโก้ สี่ประตู เกียร์ออโต้อีกต่างหากนะครับ ราคานี้เลยนะครับ นานๆมาทีนะครับ ส่วนใหญ่เราจะได้แต่รถที่เป็นแบบ เอ่อเกียร์ธรรมดามานะ แต่คันนี้มันพิเศษ เราได้เป็นเกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้สี่ speed นะครับ อ่ะทีนี้มาดูภายใน เดี๋ยวเปิดภายในให้ดู คันนี้ภายในก็จะเป็นสีครีมแบบนี้ นะครับ ให้ดูก่อนอาจจะมีคราบยันมาบ้างนะเป็นรถบ้านนะครับเดี๋ยวเราทำความสะอาดกันอีกทีนึงตัวเบาะก็จะมีคำว่าวีโก้ติดตรงนี้เดี๋ยวปรับสภาพให้มีพรมผ้ายงผ้ายางให้ครบนะครับ โครงสร้างตัวรถคือต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นโครงสร้างตัวรถเดิมนะ โครงสร้างตัวรถเดิมนี่กระจกยังของเดิมอยู่เลยแล้วก็ติดฟิล์มของไฮคูมา กระจกบานเดิม นะครับกระจกบานเดิม กระจกของเดิมนะ เปิดปิดเป็นไฟฟ้า ไฟฟ้าทุกบานเลยนี่ผมเปิดให้ดู อ่านะครับเปิดให้ดูเลยใช้งานทำงานได้ปกติ นะครับ นี่โครงสร้างเดิม นะเม็ดอาร์คเดิมนะครับสำหรับคันนี้นะอ่ะใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับ มาดูที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นแบบสี่ก้านแบบนี้นะครับ นะสี่ก้านมีแอร์แบ็กคู่หน้าที่พวงมาลัยแล้วก็คอนโซลนะครับกระจกพับปรับไฟฟ้ามีระบบแจ้งเตือนการขโมยเนาะแล้วก็คันนี้เลขไมล์สองแสน ไมล์สองแสนนะถือว่าอยู่ใน rate โอเคนะในความรู้สึกผมนะ ไมล์สองแสนกับรถปีศูนย์เก้านะครับแล้วก็จะมีตัววัด boost วัดรอบมาให้ เนาะแอร์เย็น แล้วก็คันนี้ก็จะมีตัวแอมในส่วนของตัวชุดเครื่องเสียงตรงนี้ต้องเช็คอีกทีหนึ่ง นะครับนะอันนี้อันนี้คือเจ้าของเดิมเขาใส่มานะ แอร์เย็นโอเคเลยเครื่องเล่น อันนี้จะเป็นจอมาของ Pioneer ใส่ ดี วี ดี ได้ นะครับเดี๋ยวพวกชุดเครื่องเสียงเราจะเช็คอีกทีหนึ่งนะครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับนะ สำเนาเล่มรถตัวรถคันนี้มันมีอยู่แล้วเนาะก็เป็นรถพร้อมใช้นะสองแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับอ่ะใครที่หาอยู่เข้ามาได้เลยรถคันนี้จอดอยู่เพชรยนต์สุวินทวงศ์สี่สิบหกนะครับร้านเปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับสนใจคันนี้ก็จำเลขป้ายทะเบียนคันนี้ไว้นะครับแปดหนึ่งเก้าสองนะเดี๋ยวผมให้ดูฝั่งซ้ายอีกนิดนึง นะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวรถอีกนิดนึง ซื้อสดได้เลยนะครับมีเล่มพร้อมโอนนะครับสำหรับคันนี้นะ นี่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 ตรงนี้ก็จะมีตู้ตรงนี้อยู่ข้างล่าง นะครับ อ่านะครับเดี๋ยวเช็คเครื่องเสียงอีกทีหนึ่งนะว่าสมบูรณ์มากน้อยขนาดไหนนะครับ ส่วนตัวโครงสร้างตัวรถโครงสร้างเดิม นะครับ นี่เม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คไม่หายนะ เม็ดอาร์คไม่หาย เม็ดอาร์คไม่หาย ผมดึงให้ดูเลยนะครับ โอเค นะ โดยรวมพร้อมใช้นะครับใครที่แบบว่าไม่ติดว่าต้องได้รถสภาพแบบว่าเหมือนป้ายแดงเนาะคันนี้มันปีศูนย์เก้า มาเลยครับ นะเราดูแลให้เป็นอย่างดีก่อนส่งมอบเลยนะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ยกหูโทรหาผมก่อนรถติดจองครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หก หก เจ็ด ครับอ่ะทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนครับเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องด้วยนะเดี๋ยวมาดูว่าห้องเครื่องคันนี้สมบูรณ์มากน้อยขนาดไหนมีร่องรอยการชนหนักมาไหมเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ มาดูห้องเครื่องกันต่อครับวันนี้ผมเปิดฝากระโปรงนะครับให้ดูห้องเครื่องเลยเครื่องยนต์ดีเซล ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo นะสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพวกสายพานอะไรต่างๆเราเช็คให้อีกทีนึงอันนี้รถเพิ่งเข้าร้านนะครับรวมไปถึงตัวแบตเตอรี่เปลี่ยนให้เลย เก่าแล้วนะครับแต่ที่แน่ๆนะตัวเครื่องยนต์เองไม่มีคราบเยิ้มซึมนะสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวแบตเตอรี่เราเช็คให้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวพวกเอ่อน้ำมันเครื่องพวกของเหลวเราดูแลให้นะครับโดยไทยพัฒนะครับแล้วก็เดี๋ยวเช็คพวกเนี่ยน้ำมันเบรกแล้วพวกนี้เนาะเดี๋ยวดูสภาพ พัดลมหน้าเครื่องทำงานปกติครับหม้อน้ำนะครับติดรถมาก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ส่วนหัวน็อตฝากระโปรงอาจจะมีร่องรอยการไขบ้างนะตามอายุการใช้งานนะครับรถปีศูนย์เก้านะครับแต่ว่าโครงสร้างหลักคือมันไม่มีการชนไม่มีจมน้ำแบบผุกร่อนของตัวโครงสร้างเหล็กอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ นี่เม็ดอาร์คนะครับเป็นอาร์คเดิมนะครับคานหน้าอันนี้ให้ดูสภาพรถตามสภาพเลยนะครับแผ่นเพจตัวรถระบุชัดเจน หนึ่ง เค ดี เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ รถผลิตปี ศูนย์เก้า ปลายปี ตัวเพจมอกนะครับแล้วก็ตัวโครงสร้างตัวรถจะเห็นได้เลยว่าเดิมนะ อ่านี่เลยนะครับ ตามสภาพครับรถปี ศูนย์เก้า นะครับถือว่าราคาประมาณนี้สภาพแบบนี้ที่เราปรับสภาพให้ก็ถือว่าโอเคดีเลยนะครับนี่ยางรองเครื่องด้านในยังสภาพสมบูรณ์นะครับชิ้นงานเดิม Toyota นะครับรูน็อตรูกลมเดิม นะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับจบสดได้เลยสำหรับคันนี้นะครับรถจอดอยู่เพชรยนต์สุบินทวงศ์สี่สิบหกสนใจคันนี้ยกหูโทรหาผมโอ๊ตเพชรยนต์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับยังไงต้องรีบตัดสินใจหน่อยนะครับนะหรือถ้าใครที่แบบว่าเห็นคลิปนี้แล้วโอเคก็สามารถจองออนไลน์กันเข้ามาได้เลยเพราะว่ารถมีแค่คันเดียวนานๆจะได้รถแบบนี้เข้ามานะครับเครื่องยนต์ดีเซล ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo สี่ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้ใส่แคลิบอยใครที่หารถใช้งานที่บ้านนะเอาไปใช้งานในธุรกิจครอบครัวเล็กๆน้อยๆแบบนี้ตอบโจทย์ด้วยตัวเรื่องราคาที่ไม่แรงแล้วก็เราปรับสภาพให้เรียบร้อยเสร็จสรรพสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาตามเบอร์ที่ผมแจ้งแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หก หก เจ็ด ครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามช่องผมไปด้วยนะครับรถกระบะมือสอง by โอ๊ตเพชรยนต์จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ